ที่ลานเสาเฉลียงอุบลสแควร์บิ๊กซีอุบลพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าร่วมกิจกรรมเปิดท้ายลานเทสินค้ามือสองของสะสมต้นไม้และรถฟู้ดทรัคซึ่งเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยมีประชาชนให้ความสนใจเดินทางมาเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักทั้งนี้หลังสถานการณ์โควิด -19 ได้คลี่คลายทางผู้จัดจึงได้มีการดำเนินกิจกรรมตลาดคลองถมเปิดท้ายอุบลราชธานีเพื่อเปิดให้โอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าได้นำของมาวางจำหน่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นให้กลับมาเหมือนเดิมสำหรับจุดเด่นของสถานที่ตลาดคลองถมเปิดท้ายอุบลราชธานีอยู่บริเวณเสาเฉลียงซึ่งมีความร่มรื่นและอากาศดีมีการจัดล็อกวางสินค้าจำหน่ายแตกต่างจากตลาดอื่นๆทั่วไปโดยมีโซนเปิดท้ายขายของสำหรับใครที่สนใจอยากจะเอาสินค้ามาขายที่ตลาดคลองถมเปิดท้ายอุบลราชธานีซึ่งเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 098 895 4524
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดตลาดนัดคลองถมเปิดท้ายนะครับต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับศูนย์การค้า อุบลสแควร์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถานการณ์ที่โควิดได้คลี่คลายลงไปแล้วนะครับเราก็เลยมี กิจกรรมที่ทาง Up Media Organizer นะครับร่วมกับศูนย์การค้าอุบลสแควร์นะครับจังหวัดอุบลร่วมกันเพื่อที่จะเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสได้นำของ นะครับมาขายนะครับโดยที่เรามีคอนเซปต์ก็คือว่าเป็นตลาดเปิดท้ายนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาหมุนเวียนในท้องถิ่นเราเหมือนเดิมครับครับจุดเด่นก่อนที่จะไปถึง ในเรื่องของสินค้านะครับอยากจะบอกว่าจุดเด่นของสถานที่แห่งนี้นะครับเราอยู่นะครับใต้ร่มของ สัญลักษณ์กิมมิคของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับนั่นก็คือโซน เสาเฉลียงนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับเราจะเห็นได้ว่านี่คือประติมากรรมที่สวยงามครับแล้วก็มีบรรยากาศร่มรื่น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่มีการจัดล็อกจัดโซนได้ค่อนข้างแตกต่างกับตลาดแห่งอื่นนะครับนั่นก็คือว่าเรามีโซนเปิดท้ายขายของด้วยนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ประกอบอาชีพ ในช่วงประจำนั่นก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ขับรถมาเปิดท้ายขายของกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นี่ก็คือถือว่าเป็นตลาดครอบครัวช่วงกลางวันช่วงบ่ายเนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งที่แตกต่างนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการที่พาน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ มาขายของเพื่อที่ให้มีรายได้นะครับเว้นว่างจาก วันธรรมดานะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสินค้าก็จะมีความหลากหลายจากท้องถิ่น อื่นๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นสินค้ามือสองนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ เราคัดเข้ามาเพื่อให้ตลาดแห่งนี้มีความแตกต่างกว่าที่อื่นนะครับ เช่นเรามีมุมวาดเขียนนะครับ มีมุมสเก็ตนะฮะสเก็ตภาพนะครับ มีของเก่าหายากด้วยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นโซนเปิดท้ายขายของนะครับ เป็นของสะสม มีโซนโมเดลนะครับจากญี่ปุ่นนะครับทำให้น้องๆเนี่ยที่มาเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสของเล่นที่มาจากญี่ปุ่น หรือว่าเป็นของสะสมที่หายากครับ